ผบก.ทล.กลั้นน้ำตา เผยถึงผู้กำกับเบิ้ม ขอร้องถอยคนละก้าว ให้คนที่ตายไปนอนหลับ ผบก.ทล.กลั้นน้ำตา ขอร้องถอยคนละก้าว ให้คนที่ตายไปแล้วนอนหลับ ชี้ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป และไม่อยากให้มีศพที่สามเกิดขึ้นอีก วันที่ สิบสอง กันยายน ที่ศาลาห้า วัดตรีทศเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศพิธีรดน้ำศพ พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ ผู้กำกับ สอง บก.ทล.ผู้กำกับเบิ้ม พบว่ามีญาติและเพื่อนๆตำรวจทยอยเดินทางมาร่วมรดน้ำศพผู้กำกับเบิ้มเป็นจำนวนมาก โดยพันตำรวจเอกปิยรัตน์สุภารัตน์ ผู้กำกับหนึ่ง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว กล่าวว่า พันตำรวจเอกวชิราเป็นเพื่อนสนิท นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า ซึ่งผู้กำกับเบิ้มเป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนตลอด มีความเป็นผู้นำ การฝึกหลายๆหลักสูตร เป็นหัวหน้าหลักสูตร ด้วยจิตวิญญาณ เป็นคนที่รักพี่รักน้องรักเพื่อน เป็นคนดีมากๆ มีฉายาที่เพื่อนๆตั้งให้คือ บัฟ มาจากบัฟฟาโล เรียกกันขำๆในกลุ่ม โดยหลังเกิดเหตุที่บ้านกำนันนกก็มีการคุยกันให้กำลังใจ เพราะผู้กำกับเบิ้มเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และข่าวที่ออกมารู้สึกว่าไม่น่าเลย ที่พาน้องไปเสียชีวิตดังกล่าว ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ส่วนผู้กำกับเบิ้มเสพข่าวเยอะหรือไม่นั้นไม่แน่ใจ ส่วนที่รายกลุ่มนักเรียนนายร้อยตำรวจ ห้าสิบห้า มีการพูดกดดันจริงหรือไม่นั้นยืนยันว่าไม่มี เป็นเรื่องที่สื่อไปพูดกันเอง มีแต่ให้กำลังใจกัน โดยผู้กำกับเบิ้มโทษตัวเองตลอดว่าเป็นต้นเหตุให้สารวัตรศิวกรเสียชีวิต และรู้สึกเสียใจมีการโทรมาหาเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้ แต่ไม่คาดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ เพราะผู้กำกับเบิ้มดูเป็นคนเข้มแข็ง นอกจากนี้พันตำรวจเอกปิยรัตน์ยังได้กล่าวฝากถึงผู้กำกับเบิ้มเป็นครั้งสุดท้ายว่า ทุกคนเศร้าเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของผู้กำกับเบิ้มไปสู่สวงสวรรค์ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว พี่ๆน้องๆในรุ่น รวมถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผบ.ตร.จะคอยช่วยดูแลครอบครัวให้ ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง เผยความทรงจำที่มีต่อผู้กำกับเบิ้ม อัธยาศัยดีมีน้ำใจกับพี่กับน้อง มีความรับผิดชอบ โดยระหว่างที่พูดถึงได้พยายามกลั้นน้ำตา พร้อมทั้งขอร้อง สื่อช่วยกันลดลงมาหน่อย ช่วยให้คนที่ตายไปแล้วนอนหลับ โดยเฉพาะผู้กำกับเบิ้มที่เขาบริสุทธิ์ใจ และได้รับผิดชอบแทนน้องชายไปแล้ว ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป และไม่อยากให้มีศพที่สามเกิดขึ้นอีก